สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีลุงเหลิมสิมาฟื้นชีพรถไถเนาะครับ จอดไว้เป็นเวลา แปด ปีแล้วครับ ที่บ่ได้สตาร์ทเลย ตากแดดตากฝนมาเป็นเวลา แปด ปีครับ มาลุ้นกันว่า ลุงเหลิมสิสามารถเอาไปได้บ่ มื้อนี้มากับช่างครับ ที่เป็นหมู่พวกกัน ติดให้บ่จ้าช่างบอกว่า มันสายน้ำมันแตกครับพอเติมน้ำมันเข้าไป สายน้ำมันแตกหัวออกครับ ต้องตัดสายยางใส่น้ำมันใส่ใหม่ รถไถคันนี้ก็ได้เอามาจอดไว้ตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ช่วงนั้นพี่เขยของลุงเหลิมก็ใช้อยู่สอง สองปี หลังจากนั้นพี่เขยก็เสียชีวิตลงก็ จอดทิ้งไว้แบบนี้เลยครับบ่ได้ใช้เลย จนตราบเท่าทุกมื้อนี้ก็แปดปีครับที่บ่ได้สตาร์ทเลย ลุงเหลิมเสียดาย เพราะว่ารถคันนี้พ่อได้ซื้อไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วครับ หลายสิบปีแล้ว ลุงเหลิมสิมาลองฟื้นชีพมันลองเบิ่งว่ามันสิสามารถสตาร์ทติดบ่ สิใช้ได้บ่ซึ่งช่างก็บอกว่าเครื่องยังดีอยู่ครับ เท่าที่ลอง เบิ่งก็ น่าสิ สตาร์ทติดครับช่างบอกว่าดีครับ ฝีมือครับช่างคนนี้เชื่อใจได้ครับ ช่างแต่ประจำหมู่สี่ครับ ตำนานช่าง ของหมู่สี่ งานไกลงานไกลเรียกใช้ได้เด้อครับ เริ่มสตาร์ทแล้วครับ
เครื่องรถไถบ่ค่อยเก่ง ใส่ฝ่ายของอยู่แห้ง
ว่า
ติดอยู่พอเอาติดอยู่ แม่งใดก็ติดอยู่บ่ได้ แต่ถ้ากูหมุนสักทีแล้วเลยว่า แล้วกูจะใส่
จักปีเจ็ดปีแล้วว่าท่านได้ติดอ่ะ แต่ว่าจักปีแล้วเนาะ
เอาเขาดีๆไม่ได้อัดใส่หูกู ยังว่าเป็นอย่างนี้
เอาสายเขาดึงนะสายเขาดึง
สายคันเร่งบ่มีครับพี่น้อง ตอนนี้ไปหาเชือกมาผูกสายอยู่ครับ
เอาสายเขาเรียกมาต่อให้
เดี๋ยวเชือกผูกมัดต่อกันเอาครับ เพื่อที่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาสายก่อน
พยุงไปก่อน เดี๋ยวไปซ่อมแซมที่หลังครับ แปดปีบ่ได้สตาร์ท อันละเดี๋ยวถอย ลมยางบ่มีเลยครับทั้งสองข้าง ลมยางแห้งหมด
เอาแล้วนะพอหล่อเลย
ก็คงต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ต่อไปขึ้นชีพแล้วครับ แปดปีที่รอคอย
ต้องหาอะไร ไป
ไป มรดกของพ่อครับต้อนรับกลับสู่บ้านเกิด มาแล้วครับ ต้อนรับมรดกของพ่อกลับคืนสู่บ้าน ของแท้ของแท้ มาแล้ว เบรกเบรกเบรก พี่น้องเบิ่งสภาพของสนิมครับ ประเมินเบิ่งไว้จักปีที่ลุงเหลิมบ่ได้ใส่ครับ สนิมกินเขอะเลยครับพี่น้อง ว่าสิเป็นยางขอบล้อ ลมแห้งหมดครับ หัวหมด จอดตากแดดตากฝนไปเป็นเวลาแปดปี แต่เวลาคืนชีพครับ อุปกรณ์เนี่ยครบชุดครับ